ออกมาพาชมสวนตอนเช้า สวัสดีตอนเช้าจ้ะ แพทอยากให้ดู ต้นมะเขือแพทนี่ ออกดอกแล้วก็ออกลูกเต็มเลย เดี๋ยวเรามาดูกัน เหนื่อยๆมา 2-3 วันแล้วล่ะ เหมือนจะไม่สบาย นี่มะเขืออยู่ไหนอะนี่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 มะเขือ เขือตอแหล เขือตอแหลนี่นี่ เฮ้ แม่ถ่ายมะเขืออยู่แม่ไปถ่ายหนูได้ไงนี่มะเขือ เขือตอแหลลูกเล็กอะ แต่ลูกนี้กินได้แล้วมั้ง จะมีลูกใหญ่อีกไหนอีกลูกหนึ่ง นี่ <laughs> ไปดูมะเขือ เข้าไปดูมะเขือ เห็นไหม ใจเย็นๆนะ นี่มะเขือ เขือตอแหลลูกเล็กๆอ่ะ ออกลูกออกดอกเต็มเลย มันจะหนาวก่อนได้กินหรือเปล่า รู้สึกอากาศเย็นๆ แต่ปลูกใส่กระถางไว้ เป็นพุ่ม ใหญ่มาก ต่อไปก็ถั่วพู ถั่วพูออกฝักเต็มเลยดูดิ
อยากเล่นเกม
นี่ก็ฝัก
for an hour or not?
นี่ก็ผักถั่วพู เดี๋ยวรอพ่อเจี๊ยบมาค่อยบอก
What?
นี่ก็ฝักถั่วพู นี่ก็ฝัก
เปิดทีวีอ่ะ
โอเค ไปแต่งตัวก่อน KEVIN KEVIN เอาปิดประตูแล้วไม่ได้ยินนะเรียกอะ เป็นอย่างนั้นแหละ นี่ก็ถั่วพู ฝักนี้น่าจะแก่แล้วแหละ ยังก็แพทจะว่าไว้เอาไว้ไปทำพันธุ์อะ ปลูกรุ่นแรกนี่คงจะไม่ได้กินอะ ไม่ได้กินมากเท่าไหร่ ว่าจะเก็บไว้ทำพันธุ์ปลูกปีหน้า ถั่วพูเนี่ย นี่ก็ฝัก ออกลูกเยอะอยู่ถั่วพูแต่ไม่เยอะเท่ามะเขือ มะเขือออกเยอะกว่า ปลูกไว้3กอเห็นไหมถั่วพู อันนั้นมะเขือ มะเขือ ถั่วพู แล้วพวกนี้ก็เป็นพวกกะเพรา กะเพรานี่แพทปลูกแพทจะมีเทคนิคนะ มัน ที่นี่กะเพรามันจะออกแต่ดอกเยอะไง มันจะมีแต่ดอก นะ ของแพทมันเป็นพุ่มๆไม่มีดอกเลยเห็นไหม ปลูก2ต้นน่ะ 2กอเนี่ย 2กระถางน่ะ ได้กินตลอดแหละ พอได้กินไม่ได้ซื้อเลย อันนี้ใบแมงลักเนี่ย ใบแมงลักเนี่ยแตกพุ่มดีดีเห็นไหม แพทจะทำอย่างนี้ เวลามัน เวลามันต้นเล็กๆมาอย่างเงี้ยแพทจะเด็ดยอดมันทิ้ง ไม่ให้มันเนี่ยถ้าแพทเจออย่างเงี้ยแพทเด็ดทิ้งหมดเลยนะ เนี่ย ดอกมันเนี่ยถ้าเราเด็ดดอกทิ้งแล้วมันจะแตกพุ่มดีดีเนี่ยแตกพุ่มมีแต่ใบไม่มีดอกเนี่ยแต่นี่แพทไม่เด็ดไอ้ดอกทิ้ง 2-3 ดอกแพทจะไว้ทำพันธุ์ เอาไว้ปลูกทำพันธุ์ปีหน้าก็เลยเอาทิ้งไว้นิดหน่อยไม่เป็นไรเราไม่ได้เอาพันธุ์เยอะไง ปลูกแค่กินในบ้านก็เลยไม่ได้เก็บพันธุ์เยอะก็เด็ดเนี่ยถ้าเราเด็ดยอดบ่อยๆนะมันจะแตกยอดดีมากเลยนี่แพทยังไม่เด็ดเนี่ยบางทีแพทไม่ได้กินแพทก็เด็ดทิ้งก็มีนะ ไม่รู้จะกินอะไรก็เด็ดแต่อยากให้มันแตกยอดไง ไม่มีคนกินถามใครใครก็ไม่เอาก็เราก็เด็ดทิ้งไป <laughs> แล้วมันก็จะแตกเป็นพุ่มๆอย่างเงี้ย เนี่ยได้กินปลูกเนี่ย2 ต้นเนี่ย แตกเป็นพุ่มใหญ่เลยเห็นไหม กะเพราก็แตกพุ่มไม่มีดอก เพราะแพทถ้าแพทเจอดอกนะแพทเด็ดทิ้งหมดเลยถ้ามันออกดอกแล้วมันก็จะมีแต่ดอกมันจะไม่มีใบเลย โอเคนี่ อันนี้ชะอม โอ้ไม่ค่อยได้กินเลยชะอมเนี่ยจะบอกให้ ไม่ค่อยแตกยอดเอามาออกมาตากแดดหน่อยน่าจะแตกยอดดี มีอยู่2 ต้น ปลูกมาหลายปีแล้วชะอมเนี่ย ได้กินปีละ10 ยอดถึงหรือเปล่าก็ไม่รู้ อะชะอมอ่ะ ต่อไปเราก็มาดูนี่พริก อันเนี้ยพริก ไม่ได้ซื้อมาไม่ได้อะไรมันเกิดเอง มันเกิดเองก็เลยเอามาใส่กระถาง มันคงจะเป็นเม็ดพันธุ์เก่าที่มันทิ้งไว้อะนะเหลือ ดกเหมือนกันเลยดูดิ เนี่ยพริกกะเหรี่ยง เม็ดเล็กๆเนี่ยเผ็ดน่าดูแล้วเนี่ย เอามาใส่กระถางก็ออกดอกออกดอกออกเม็ดดีดีดู พริก ต่อไปก็นี่ใบอะไรนะโหระพาโหระพาแพ้ก็แตกพุ่มดีเห็นไหม อันนี้กี่กอเนี่ย4 กอ ซื้อมา4 ต้น ปลูกจิ้มกระถางเดียวปลูกจิ้มอย่างละต้น ที่แรกซื้อมา2 ต้นนั่นแหละ ทีนี้ดูเหมือนมันจะตาย สามีก็ปลูกไงไม่รู้ฝั่งเนี้ยเหมือนมันจะตายแพทก็เลยไป เด็ดกิ่งมันออกเด็ดใบเด็ดกิ่งมันออกหมดเลยนะให้มันเหลือแต่ตอไม่ตายไม่แตกยอดออกมา นี่ก็มีเทคนิคเหมือนกัน เด็ดยอดทิ้งหมด ถ้ามันดูเหมือนจะออกดอกนะแพทเจอดอกเนี่ยนะแพทเด็ดทิ้งหมดเลยไม่มีดอกนะ มีแต่ใบ เรากินใบมันเนาะถ้าเราปล่อยให้มันออกดอกนะใบมันก็จะไม่มีมันจะออกแต่ดอกเต็มเลย หาใบไม่ได้พอแพทเด็ดเด็ดเด็ดแล้วมันก็จะออกพุ่มพอดีเห็นไหมแตกช่อเยอะเราก็เก็บช่อมันไปกิน พอเราเด็ดเด็ดเนี่ยแพทเด็ดไป 2-3 วันแหละแตกยอดใหม่แต่เนี่ยกินไม่ทันเลยเนี่ยปลูกไว้เนี่ย รับรองกินไม่ทันเลย ไม่ได้เก็บไปฝากน้อยไม่รู้น้อยใช้อะไรเปล่า ก็ไม่ได้ถามเจอกันก็คุยเรื่องนู้นเรื่องนี้ไม่ได้ถามว่าอยากได้ผักอะไรไหมที่บ้าน เพราะที่บ้านปลูกแล้วก็ไม่ค่อยได้กินอย่างว่าแหละ ใครไปใครมาก็จะเก็บให้ อันนี้ใบ อันนี้ใบโหระพาเห็นไหมแตกพุ่มดีไหม เป็นพุ่มดีดีนะไม่มีดอกเลยมีแต่ใบ แพทรู้แล้วว่าปลูกต้นพวกนี้ทำยังไงไม่ให้มัน ไม่ให้ กัดไม่ให้ไอ้นี่อ่ะไม่ให้มีดอกเบื่อ ปีนั้นอะปลูกไม่เป็นเชื่อไหม ปลูกต้น ปลูกกะเพราแมงลัก โหระพาเนี่ยโอ๊ย มีแต่ดอกหาใบก็จะไม่ได้ดอกนี่งามงามปูเอ๊ะเราทำยังไงได้ปีต่อมาแพทก็เลยเอาใหม่ เด็ดยอดมันทิ้งหมดเลย เจอดอกก็เด็ดทิ้งหมดเจอดอกก็จะออกดอกแล้วก็เด็ดทิ้งเด็ดทิ้งเด็ดทิ้งโอ้โหนี่แตกพุ่มมีแต่ใบอันนี้ได้กินสมใจเลยอันนี้กินไม่อดไม่อยากกินพอเลยอะ พวกนี้ก็เป็นกระถินกระถินเนี่ยก็พยายาม กระถินปีเนี้ยไม่แตกยอดอะมีแต่ลูก ไม่ออกยอดเลยมีแต่ฝักดูมันเป็นกระถินแก่ แพทไม่รู้เนี่ย ยอดได้กินยอดน้อยมาก ยอดแตกไม่เยอะเหมือนที่รุ่นปลูกใหม่ๆนั่นก็แตกยอดหน่อย รุ่นก็กระถินพอได้กินอยู่กระถินเนี่ย ก็ไม่รู้จะเก็บไปกินกับอะไรเนาะเราก็ไม่ได้ไปจะทำงานไม่ค่อยได้ มีเวลา ไม่รู้ใครอยากได้บ้างใครอยากกินบ้างเนี่ยมันมีก็พอได้กินมื้อนึงอะแหละแต่มันไม่ได้เยอะขนาด เก็บได้แต่ก็คือพอได้กินเนี่ย หายากไป อันนี้ก็เป็นต้นมะเขือเทศ ปลูกไว้4ต้นก็ ทำนองนั้นแหละพอปลูกปุ๊บก็ไม่ได้กินว่าจะปลูกไว้ตำส้มตำอ้าวก็ไม่มีเวลาตำอีกเด็ดไปกินสดๆทุกวันนี้ก็เด็ดกินสด มะเขือเทศ เนี่ยอันนี้สุกแล้วเนี่ยเป็นพันธุ์มัน เปรี้ยวๆ มารดน้ำต้นไม้ทีก็เด็ดกินที 2-3 ลูก 2-3 ลูก ทีแรกจะปลูกไว้ตำส้มตำ ก็ไม่ค่อยได้ตำเท่าไหร่แล้วตอนเนี้ย ทำงานทั้งวัน ทำงานแทบจะ full time แล้วทุกวันนี้ก็เลยไปกินข้าวที่ร้านตลอดเลย พอมาออกมารดน้ำต้นไม้ออกมาดูต้นไม้เราก็เด็ดกินไป เนาะออร์แกนิกปลอดสารพิษเช็ดหน่อยฝุ่นเกาะ มะเขือเทศลูกยาว ใน Costco ขายแพงก็เลยเอามาปลูกดู ก็ไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่หรอกก็พอกินได้แต่ลูกมันแปลกดิ ไม่ค่อยงามเท่าไหร่ต้นมันตาย ปลูกใส่กระถางเล็กไป ก็เลยตายใบนี้ นี่ใบมิ้นท์เขาเรียกใบสะระแหน่ใช่ไหมบ้านเราใบสะระแหน่ สะระแหน่ก็ได้กินโอ้ปีนี้ไม่แทบไม่ได้ซื้อผักเลยนะซื้อแต่อย่างอื่นไอ้พวกผักแต่งจานผักอะไรนี่ไม่ได้แทบไม่ได้ซื้อเลย ประหยัดไปเยอะ อันนั้นเป็นพริกนะ อันนั้นเป็นพริกที่เผ็ดที่สุดในโลกแต่ไม่รู้จะได้กินหรือเปล่ามันจะหนาวแล้วค่ะยังโตตัวแค่นี้อยู่เลยยังไม่ออกลูกออกอะไรให้เลยอ่ะ เนี่ยก็เป็นกะเพรามันขึ้นมาแซมกัน นี่ครับกะเพรามันขึ้นมาแซมกัน แพทก็ไม่ได้เด็ดยอดถ้าเด็ดยอดแล้วมันจะเป็นพุ่มดี เด็ดยอดมัน เนี่ย เด็ดยอดมันออกงี้ เดี๋ยวมันจะแตกพุ่มมันจะเป็นพุ่มดีดี มันก็มาขึ้นอยู่กับพริกเนี่ยนะ จะถอนทิ้งดีไหมล่ะ ให้เหลือแต่พริก ให้สามีแยกกระถางเลยมั้งเนี่ย สามีเขาแยกกระถาง กะเพรา หอม เนี่ยเด็ดยอดอย่างนี้แหละ เจอก็เด็ดเด็ดเดี๋ยวก็แตกพุ่มดีดี รดน้ำไปเยอะหน่อย ก็ครัวหลังบ้านแพท ครัวไทยหลังบ้าน ฝุ่นจับเลอะไปหน่อยไม่ได้ลงมาทำ ลงมาทีก็มาทำความสะอาดจะทำก็ให้มาความสะอาด ตอนนี้ก็ฝุ่นเกาะนะ อากาศดีวันนี้เสียงนกร้อง ตอนเช้าๆ เสียงได้ยินเสียงนกร้องไหม ชีวิตคนเรามันสั้นเนาะ ก็มีเท่านี้แหละ ทำงานมาได้มาดู หลังเลิกงานก็ได้มาดูสวนดูผักก็มีความสุขแฮปปี้อยู่กับสวนกับผัก แพทลงมาดูสวนทุกวันแหละ มาดูตรงนู้นตรงนี้ของแพทที่แพทปลูกไว้เนี่ยอยู่มีอยู่แค่มุมแค่นี้นะแต่ก็มีความสุข นี่ปลูก ใบแมงลักก็ได้กินถมเถี่ยถ้าเป็นสมัยก่อนก็คงไปซื้อตลาดนัดมากินแล้วนี่ก็ไม่ได้ซื้อแล้วปลูกไว้นี่ เป็นพุ่มดีดีเนี่ยกะเพราสองกอนี่ สองกระถางนี่ก็กินไป หน้า summer เนี่ยกิน กินเหลือเก็บเผื่อเก็บไปฝากเพื่อนที่ทำงานด้วย กินไม่ทันก็เก็บไปฝากเขานี่ก็เหมือนกันเอาไปแกงลาวเก็บไปฝากเขาใครอยากได้ก็เก็บไปฝาก บ้านเราปลูกแล้วไม่ค่อยได้กินมีแต่ถั่วพูนี่แหละแพทคงจะไม่ได้กินดีหรอกปีนี้ว่าจะเก็บพันธุ์ไว้ไง ให้มันแก่เม็ดมันแก่แล้วเก็บพันธุ์ไว้ปลูกปีหน้า แล้วก็มาเพาะ จะได้เพาะเยอะๆหน่อยไปซื้อเขามันก็แพงเนาะ ซื้อกาเขาอะ นี่เนี่ยถูกใจกับมะเขือมากนี่ มะเขือนี่โอ้โหออกลูกออกดอกเต็ม ชอบมาก มะเขือแพทนี่ชอบมาก มะเขือเป็นพุ่มๆดี <sighs> ต้นมะกรูดเป็นหมาหัวเน่า ไม่ค่อยได้ดูแล ก็มันไม่มีอะไรต้องดูแล ไม่ค่อยได้กินด้วย มะกรูดก็ออกลูกเต็มเลย ดู ออกลูก ต้นนู้นก็ออกลูก ต้นนั้น มี4ต้นออกลูก เต็มเลยดู มะกรูด ก็พอได้กินไป ต้มยำทำแกงอะไรก็ว่ากันไปเนาะ ผักสวนครัว เราปลูกผักสวนครัวได้ 2-3 ต้นแล้วก็ประหยัดไปเยอะ อยู่เมืองนอกเนี่ย ปลูกผักกินได้ก็ประหยัดไปเยอะ ผักมันก็ เราซื้อมาบางทีเรากินไม่ทันมันก็เน่า มะเขือแพทนี่แหละ ชอบมากเลย เนี่ยรักษาเหมือนลูกเลย ดูแลทุกวัน เดี๋ยวแพทรดน้ำต้นไม้ก่อนดีกว่า ไปแล้วจ้ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย